ในยุคที่ประเทศไทยเผชิญความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และต้องพึ่งพาตนเองในการเสริมอาวุธ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศ สองห้าหนึ่งเจ็ด กองทัพอากาศไทยได้ตั้งโครงการพัฒนาอาวุธใหม่ โครงการที่หลายคนอาจไม่เคยได้ยินชื่อ แต่มีความหมายลึกซึ้ง เป็นการลงมือวิจัยด้วยมือคนไทยทั้งหมด โครงการนั้นคือ โครงการพัฒนาจรวดภาคพื้นอากาศ ที่ต่อมาถูกขนานนามว่า เห่าฟ้า และในบางช่วงถูกเรียกอย่างยิ่งใหญ่ว่า ธนูฟ้า ทีมวิจัยนำโดยนายทหารไทยหลายคน ร่วมมือกันสร้างสำนักงานวิจัยและพัฒนาอาวุธยุทธภัณฑ์ เพื่อผลิตจรวดโดยไม่พึ่งพาอาวุธต่างประเทศ รถไฟฟ้าโครงการเริ่มต้นด้วยจรวดขนาด สองจุดสองห้า นิ้ว ใช้ดินขับแบบ สอง ฐาน ผลจากวัสดุที่มีในประเทศทั้งหมด และผ่านการทดสอบหลายครั้ง ทั้งภาคสถิตและภาคพลวัต แม้เทคโนโลยีจะยังด้อยกว่าระดับสากล แต่ความมุ่งมั่นทำให้โครงการเดินหน้า เมื่อเวลาผ่านไป ทีมวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีดินขับให้เป็นแบบคอมโพสิตที่ทันสมัยกว่าเดิม มีจรวดรุ่นเห่าฟ้า สาม ไอ และเห่าฟ้า สี่ ที่ได้รับการทดสอบยิงจริง และแม้จะยังไม่มีรายงานว่าถูกใช้งานในสนามรบขนาดใหญ่ โครงการก็พิสูจน์ว่าไทยสามารถผลิตจรวดได้จริง ความทะเยอทะยานไม่หยุดที่จรวดขนาดเล็ก เพราะทีมงานมีแผนพัฒนาจรวดขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิล ที่ออกแบบให้บรรทุกหัวระเบิดหนัก พร้อมคำนวณระยะยิงได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร และเคยยิงทดสอบ สิบห้า นัดในขั้นทดลอง เป็นบทพิสูจน์ว่าเมื่อได้รับทรัพยากรและกำลังใจ ไทยก็สามารถคิดและสร้างอาวุธทันสมัยได้ แม้โครงการเห่าฟ้าธนูฟ้าจะไม่กลายเป็นอาวุธมาตรฐานที่ใช้ทั่วไปในกองทัพ มันเป็นมากกว่านั้น มันคือต้นทานแห่งความพยายามด้านอุตสาหกรรมอาวุธของไทย เป็นบทเรียนว่าภายใต้ข้อจำกัด เทคโนโลยียังสามารถพัฒนา ถ้าคนไทยตั้งใจและได้รับการสนับสนุน เมื่อเรามองย้อนหลัง วันนี้เห่าฟ้า ธนูฟ้าอาจไม่ได้อยู่ในกองทัพ ไม่ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ไม่ได้อยู่ในเอกสารราชการที่ทุกคนเห็น แต่ชื่อของมันคือความภาคภูมิใจของไทย ที่เคยลุกขึ้นสร้างอาวุธเอง ในยุคที่โลกไม่หยิบยื่นให้ นี่คือเรื่องราวของจรวดเห่าฟ้าธนูฟ้า อาวุธที่อาจถูกลืม แต่ไม่สมควรถูกลืม